สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็อยู่ที่ทุ่งศรีเมืองเหมือนเดิมครับ ตอนนี้กำลังเอาเครื่องปั่นไฟลงครับ เอาลงแล้วนะครับหนึ่งตัว สองร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้กำลังจะเอาโอ้จะเอาพ่วงครับชนพ่วงโอ้ ชนพ่วงนะครับ ต้องกะระยะแล้วก็ถอยเข้าแรงๆ สองสามตัวนี้ไปลงไหนพี่
ข้างหน้าพี่
ข้างหน้าถนนน่ะมั้
ครับ
พี่จะเอาไปลงมั้นี่
ยังไม่ได้ลงมืดๆหน่อยตอนนี้รถเยอะ
โอ้เอาพ่วงนี้เฉย
ครับ นี่เอามาลงตัวใหญ่ไง
อ๋อลงตัวใหญ่แล้ว
โอ้ได้ยินเสียง
เออ
ผมนึกว่าพี่หวานล้อเองเลย
เอาไปกินของหวานแหมพี่ซื้อของหวานมา
ครับ
ไปกินแล้วบ่
ยัง
อันนี้เขากินกันอยู่นู่นไป นี่เอามาให้พี่แกด้วย
นะ
เดี๋ยวเอาไปลงข้างหน้านะครับสามตัว
แล้วก็ตรงนี้ตัว
ฮะ
ตรงนี้ตัว
เอาตรงนู้นก็มีบ่ ลงตอนเย็นบ่
ครับที่เราลง
ตอนตอนเย็นๆบ่
ครับ
ตอนเย็นๆค่อยไปลง โอ้ตอนนี้ยกล้อขึ้นครับ ยกล้อครับ
ขึ้นขึ้นก่อนยกล้อเลย
ไม่ใช่รถแบบที่ว่า ไม่ใช่เพลาที่ยกได้นะครับตอนนี้คือยกเอง <laughs> ขึ้นขอน สองร้อยห้าสิบครับ โอ้ประสงค์ power สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงครับสักครู่ อีกสักครู่สตาร์ทฟังเสียง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ มาสายนะวันนี้
เพิ่งมาจากยโสธรครับ
มา
ครับ
มาค่ำไปหน่อยไม่สาย
รอรอเคลียร์เงินแล้วก็ตีรถมาเลยครับ
โอ้มีเงินเยอะเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวได้
อ่า ได้ตังค์แล้วเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวเหมือนเดิม เมื่อวานเมื่อวานก็ได้เสียธรรมนูญนะครับ มื้อเย็น มื้อค่ำมา ป่าสมชาย
ครับได้ครับผมเลี้ยงทุกวันก็ได้ เนาะ ผมเลี้ยงทุกวันก็ได้ <laughs> อ่ะไปดูรถต่อครับ ไปไปเลยลูกพี่ ไอ้อุ้ยตามรักษากล นิวตันสีใด
สีน้ำเงิน
ฮะ
น้ำเงิน
นิวตันสีน้ำเงินบ่ บ้านเฮาคือเอานิวตันสีดำมัน
บ่รู้เลย
นี่เดี๋ยวต้องถาม เด็กช่าง ปกติเขาเอานิวตันสีไหน
ส่วนมากจะเป็นสีขาว
แน่นั่น
สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินแล้วเดี๋ยวนี้
สีขาวแล้วก็สีน้ำเงิน
เดี๋ยวนี้เขาจะใช้สีน้ำเงินกันแหละ
มาตรฐานใหม่อะเนาะมาตรฐานใหม่ต้องเป็นสีน้ำเงิน
แต่ที่สำคัญก็ แล้วแต่ความเข้าใจไหมหรือว่า
แล้วแต่
แล้วแต่แต่ว่าต้องต่อให้ตรงหัวท้าย
แล้วแต่คน ครับต่อให้ตรงแค่นั้น
ขอขอขอแค่ให้ตรงเนาะ แต่ว่าตามหลักมันก็น่าจะเป็น
สีสีตอนนี้ตอนนี้ไม่ไหม้เลยสีฟ้าครับ
เออน่าจะเป็นสีฟ้าเนี่ย สายดิน
ใส่กราว ทำกราว
เนี่ยบ่เนี่ย
ตามหลักวะโอ้นี่ครับตามหลัก เดี๋ยวจะได้ไปแก้ใหม่แล้วนะครับเนี่ย
แดงดำขาวน้ำเงินเขียว
อ่าเดี๋ยวจะได้ไปแก้ใหม่แล้ว แต่แก้ใหม่ก็ต้องรื้อทั้งระบบ โอ้ตกใจ
แดงดำขาวน้ำเงินแดงดำขาวเขียว
แดงดำแดงดำขาว
แดงดำขาวน้ำเงินเขียว
หนึ่งแดง
ใช่
เออ
ขาวสอง
เขียวคือนี่
ดำสาม
เขียวคือดิน
เขียวต้องเป็นกาวเท่านั้น
เขียวต้องเป็นกาวเท่านั้น
เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่เขียวเขียวเหลืองนี่มันเป็นกาวมาแล้ว จากโรงงานเลยมอก
จากโรงงาน
ทั่วโลกใช้กัน เข้าใจตรงกัน
บางคนจำบางคนมาเข้าอีกทีหนึ่งก็ไม่เหมือนกันต้องถาม
ใช่
เออบางคนก็เอาบางคนก็เอาดำ
ไปเจอสั่งนิวตันก็มี
บางคนก็เอาดำบางคนก็เอาแล้วแต่แต่ ต้องถามก่อน
แต่ยังไงก็ได้ให้มันหัวท้ายให้มันตรงแต่จะเอาตรงมาตรฐานจริงๆ
ใช่ให้มันตรงกัน
ถ้าเขาตอบเราผิดนะถ้าเขาตอบเราผิดนะ
ก็ต้อง
มันก็เป็นความผิดเขา
ใช่
แต่ถ้าเขาบอกเราถูกแล้วแต่เราตอบผิด
แล้วคือความผิดเรา
<laughs> ชิบหายเลย อ่ะดูเครื่องครับพี่น้อง โอ้เครื่องใหม่ๆเลยครับ เครื่องใหม่ๆเลยครับ
เครื่องอะไรอ่ะ
สองร้อยตัวนี้ไดสองร้อยห้าสิบตัวนี้เครื่องยนต์น่าจะเป็น ฮีโน่ไหมครับ
ฮิโน่
เดี๋ยวเปิดดูก่อนครับ
นิสัน นิสัน ฮิโน่ฮิโน่นี่นี่เห็นกระปุกอันนี้บ่นี่กองโซล่า เห็นไหมเนี่ย
อืม
ยี่ห้อโลโก้
ใช่
โลโก้ฮิโน่
เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวสักครู่ก็สตาร์ทแล้วครับ โลโก้นี้ที่คุณมั่นใจครับ จากประสงค์ power ครับ สองร้อยห้าสิบ โอ้ยเครื่องใหญ่มากครับดูครับได ไดบักใหญ่เลยพี่น้อง เหลือๆครับเหลือๆครับ สองร้อยห้าสิบครับเหลือๆครับ ชมนะครับ นี่ครับ หน้าปัด สวยงามครับตัวนี้ตัวเร่งนะครับ นี่ครับตัวเร่ง ก็มีหน้าปัดต่างๆครับบอก สถานะต่างๆครับน้ำมันครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ความร้อนครับ ตัวนี้ก็หน้าปัดโวลต์ครับเฮิร์ตต่างๆครับนี่เฮิร์ต ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น volume ตัวนี้ก็เบรกเกอร์ปล่อยไฟครับ ปุ่มกดดับ สวยๆครับพี่น้อง อ๋อมันมี มันมีดับสองตัวบ่ครับ เป็นตัวดับสองตัว นี่ครับกลปั๊มที่พี่กำนัน จูนนะครับ กับจูนต่อการใช้งานนะครับคือตรงนี้นะครับ กลปั๊ม ไดนิปปอนสองร้อยห้าสิบครับ สวยๆครับมา อีกสักครู่สตาร์ทฟังเสียงครับ